สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับนัดก็อยู่ที่สาขา2นะครับที่ร้านแท็กเตอร์นัดนะครับสาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์มาในวันที่1นะครับกันยายน 2566 วันนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับโละสต็อกนะครับที่สาขาสมเด็จนะครับรถไถรถเกี่ยวนะครับและก็อุปกรณ์ต่อพ่วงราคาถูก เพื่อนๆ FC ท่านใดที่สนใจนะครับอยู่ไม่ไกลนะครับก็สามารถเดินทางมาดูสินค้าหรือรับสินค้ากลับเองก็ได้นะครับร้านเรานะครับอยู่เส้นถนนสี่เลนนะครับบริเวณบ้านหนองกุงนะครับเส้นสมเด็จกุชินารายณ์นะครับสุดสี่เลนสมเด็จพอดีนะครับวันนี้นะครับมีรถไถและอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับราคาวันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเริ่มต้นเพียง 40,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับรถไถนะครับ2เพลาด้วยนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับราคานี้นะครับไม่รวมจัดส่งนะครับไม่รวมค่าโอนกรรมสิทธิ์นะครับก็จะบอกเงื่อนไขพร้อมเลยนะครับส่วนอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับก็สามารถเดินทางมารับเองได้เลยนะครับราคาก็คือ ที่แจ้งไปจะเป็นราคารับเองทั้งหมดนะครับไม่รวมจัดส่งนะครับ ยกล่องทางปุ๋ยนะครับตัวนี้ของนาซาก่อนเลยนะครับ ราคานะครับจาก 35,000นะครับตัวนี้เหลือแค่ 33,000 บาทนะครับยกล่องจะเป็นยกล่องโครง24นะครับสามารถใส่ได้2รูสลักถังปุ๋ยนะครับจะเป็นถังปุ๋ยที่สามารถปั่นนะครับ PTO ท้ายได้นะครับก็สามารถหยอดปุ๋ยได้พร้อมนะครับเป็นของนาซานะครับจากราคา 35,000นะครับตัวนี้เหลือ 33,000นะครับมารับเองนะครับส่วน ripper นะครับตัวนี้จะเป็น ripper นะครับ4ขาของช่างเหน่งนะครับจากราคา 19,500 นะครับตัวนี้จัดส่วนลดให้อีก 1,500 บาทนะครับเมื่อเดินทางมารับเองนะครับสำหรับ ripper นะครับ4ขาของช่างเหน่งนะครับของเหน่งเกษตรโชคชัยโคราชครับ ส่วนโรตารี่นะครับสยามโรโตล่านะครับตอนนี้มารับเองนะครับ จัดโปรไปเลยนะครับจาก 46,000 ครับมารับเองเหลือ 44,000 นะครับขนาด 1.6 นะครับนาซาเหมือนกันครับ ล้างสต็อกครับล้างสต็อกนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับราคานี้หมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับไม่มีแล้วนะครับก็คือเฉพาะล็อตนี้เท่านั้นนะครับน่าจะโละออกนะครับจะโละออกนะครับนาซาเหมือนกันครับเมตร6นะครับ จากราคา 48,000 นะครับ เราขายที่ราคา 45,000 บาทนะครับแต่ต้องมารับกลับเองนะครับตรงนี้นะครับพร้อมยอยปั่นส่วนเมตร8นะครับของนาซานะครับจากราคา 54,000 นะครับ จัดโปรนะครับเหลือราคา 51,000 นะครับรับประกัน1ปีนะครับรับประกันเหมือนเดิมนะครับสโตล่าเหมือนกันครับ เมตร8นะครับเหลือ 51,000 เหมือนกันนะครับจากราคา 54,000 นะครับลดไปเลย 3,000 มาดูรถกันบ้างนะครับ ตัวนี้ตู้แอร์ครับแอร์ใช้งานได้ปกตินะครับเป็นคูโบต้า L3608 ตัวเปล่านะครับใครที่หารถไว้อยากเอาไปใช้ตัดหญ้านะครับลุยสวนตัวนี้เหมาะนะครับรถถือว่าสภาพสวยนะครับนัดก็เก็บเป็นสีส้ม ส้มมุกให้แล้วเรียบร้อยนะครับเช็คให้แล้วนะครับแต่ว่าภายในไม่ได้หุ้มนะครับแอร์ใช้งานได้นะครับตัวนี้ จากราคา 95,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าชิ้นเดียวนะครับ วันนี้จัดโปรโมชั่นนะครับ เหลือ 250,000นะครับ ราคาไม่รวมส่งนะครับ ไม่รวมโอนกรรมสิทธิ์ รถมีเล่มทะเบียนครบนะครับ เป็นตัวเปล่านะครับ พร้อมชุดใบดันนะครับ มาคันที่2ครับ เดี๋ยวให้มือกล้องแพนดูรายละเอียดครับ สีนะครับดูนะครับ มันถูกแดดมันก็จะสะท้อน เหลื่อมๆมุกมีมุกด้วยนะครับ อันนี้แต่ก่อนมันจะเป็นพวกราวไฟนะครับ ช่างก็ออกหมดแล้วนะครับ ก็ นะครับ ประตูก็สามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่งครับ แบบนี้ นะครับอ่ะ จาก 295,000 บาทนะครับ เหลือ 250,000นะครับ จัดโปรไปเลยนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้ เป็นคูโบต้า KRG 140 พัทนะครับ ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ ไม่มีเอกสารแจ้งเกิดนะครับ ราคาเคยเปิดไว้ที่ 128,000 บาทนะครับ ที่สาขาสมเด็จนะครับ วันนี้นะครับ ปรับลดราคานะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นไม่รวมส่งนะครับ อยู่ที่ราคา 110,000 บาทเท่านั้นนะครับวนดูรอบๆครับ คันนี้เป็นรถบิ้วนะครับ เก็บงานและเรียบร้อยนะครับ สภาพยางหน้าประมาณ 90% นะครับ ยางหลัง 90% นะครับ ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ หน้าหลัง สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยคันนี้นะครับ ปั่นท้ายวิดีโอได้นะครับ เติมน้ำมัน 500 ครับ วิ่งใช้งานได้ทั้งวันครับ ใช้งานอยู่ที่ 3,141 ชั่วโมงการทำงานเท่านั้นนะครับ อ่ะราคา 110,000 บาทนะครับ คันนี้ไม่รวมจัดส่งนะ มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็นรถ2เพลาด้วยนะครับ2เพลาพวงมาลัยเพลาเยอร์นะครับ เป็นอิซกินะครับ TL 2300นะครับ เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าหน้าร้านลงไปก็คือเป็นราคาปกตินะครับ ต้องบอกว่ามาคลิปที่นัดพามาชมสาขาสมเด็จในวันที่ 1 กันยานะครับ ก็ได้ส่วนลดไปตามราคานี้เลยนะครับ คันนี้ครับ 40,000 บาท 40,000 บาทนะครับ รถใช้งาน ได้ปกตินะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียง เดี๋ยวว่าขับไม่ได้ขี่ไม่ได้ ได้แค่ตัวรถนะครับ ได้แค่ตัวรถ ยางก็จะเป็นยางเรเดียนแบบนี้ ตัวตัดหญ้าไม่ได้นะครับ ตัวนี้ตัวตัดหญ้าผมมาเกาะไว้นะครับ ก็รุ่นนี้ต้อง เผาหัวสตาร์ทก่อนนะครับ ง่ายด้วย เขาบอกว่าไงนะไปดูแจ็คแป๊บโฮมาครับข้าง มันบอกคือกันเนี่ยเนาะ <laughs> นะครับ ตัวนี้ รถใช้งานได้ปกตินะครับโอ้ <laughs> นะครับรถใช้งานได้ปกตินะครับ ยกล้อได้เลยครับนะครับกำลังดีมากนะครับคันนี้นะครับ ใครสนใจก็ ราคาเพียง 40,000 บาทเท่านั้นนะครับ ปั่น PTO ได้ปกตินะครับรถใช้งานได้ปกตินะครับ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะครับจากราคา คันนี้ 70,000 นะครับลดเหลือ 40,000 นะครับคันนี้เอาไปเลยเครื่องเกียร์ดี นะครับอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า L3208 SP ครับ อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับ ตัวนี้รถปี 58 นะครับ จากราคา 295,000 บาทนะครับ วันนี้ปรับลดราคาเหลือ 270,000 บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ 270,000 บาทไม่รวมส่งนะครับ รถสีเดิมนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ สภาพยางหน้าประมาณ อันนี้ยางหน้าน่าจะเปลี่ยนมาใหม่ด้วยนะครับ ยางหลังประมาณ 70% นะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle นะครับ ใช้งาน 1,623 ชั่วโมงนะครับ ราคาก็จาก 295 ลดเหลือ 207,000 ครับคันนี้นะครับ พร้อมใช้นะครับ พร้อมใช้ อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นนะครับ ด้านหน้าผานพวนใครที่งบไม่ถึงงบน้อยๆนะครับ อยากได้ตัว SP ไว้ใช้งานนะครับ หรือว่าต้องการเอาไปปรับเปลี่ยนเป็นโฉม limited ได้นะครับ ก็สามารถโทรมาคุยเรื่องราคากันได้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เน้นย้ำนะครับ ราคานี้มีค่าจัดส่งนะครับ มีค่าจัดส่งคิดตามระยะทางนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับคูโบต้า L4018 ปี 60 นะครับ แบงค์คันนี้ขายหน้าร้านจักบาทก่อนตามจากราคา 395,000 นะครับ เอาไปเท่าไหร่ดีคันนี้ จัดโปรไปเลย เอาราคาทุน 365,000 บาทนะครับ ตัวนี้ 365,000 บาทรถปี 61 นะครับ ยางสวย 4 เส้นนะครับ เช็คพร้อมใช้สีเดิมนะครับ เก็บสีคันล่างให้แล้วเรียบร้อยนะครับ มาดูข้างๆครับซ้ายขวานะครับ รถถือว่าสวยนะครับ สภาพเดิมสภาพดีท่อนคลัตช์เดิมนะครับ ใช้งานคันนี้น่าจะ700กว่าชั่วโมงนะครับ ถ้าจำชั่วโมงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ รถถือว่าสภาพสวย ผานสวยนะตัวนี้นะครับ ผานนะครับเนี่ยแทบไม่ได้ลงดินเลย ใบเต็มๆทุกลูกเลยนะครับ ผานนะครับ แขนหลังเป็นก้ามปูนะครับ 365,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับ รถสวยๆพร้อมใช้จากราคา 395 นะครับลดมาเยอะเลยนะครับ จัดโปรโมชั่นให้หนักๆนะครับ ไม่รวมโอน ไม่รวมส่งนะครับสำหรับราคานี้นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้ L4708 นะครับ 47 แรงม้า 4 สูบ 2 เพลานะครับ 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ยางเต็มๆนะครับ ยางสวยๆทั้ง 4 เส้นนะครับ ไอ้เงิน ขอกุญแจนะ ยางสวยๆทั้ง 4 เส้นครับ พอดีสาขาไม่ได้เอากุญแจเสียบคารถไว้ก็เครื่องเกียร์ดีแล้วกันนะครับ ผมเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะครับ คันนี้เป็นรถเช็คใหม่บิ้วใหม่ทั้งหมด ยางใหม่ 4 เส้นครับ หางจะเป็นหางกระทู้นะครับ เป็น 246 F นะครับ Heavy นะครับ ตัวนี้เป็นผานหนักด้วยนะครับ ผานก็เป็นผาน 2 in 1 นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นผาน 3 ผาน 4 ได้นะครับ แขนหลังก็จัดชุดเซตเป็นแขนหลังก้ามปูให้แล้วเรียบร้อยนะครับ คันนี้จากราคา 400,000 นะครับ ปรับลดราคาลงนะครับ จัดโปรโมชั่นเลยนะครับ อันนี้เอาไป 370,000 บาทนะครับ เอาไป 370,000 บาท ไม่รวมส่งนะครับลดหนักๆเลยครับลดเยอะกว่าสามหมออีกนะครับ เยอะกว่าสาขาใหญ่อีกวันนี้มาจัดโปรล้างสต็อกนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ คือลดไม่เคยลดขนาดนี้นะครับ ก็คือเราจะโละออกนะครับ จะโละออกมาอีกหนึ่งคันครับคันนี้ ยันม่านะครับ เปลี่ยนยางใหม่ 4 เส้นครับ ยันม่าตัวนี้เป็นยันม่าขนาด 45 แรงม้านะครับ เป็นรุ่นยันม่า EF453 TOX นะครับ ใช้งานนะครับอยู่ที่ 3,437 ชั่วโมงการทำงานครับ รถเก็บงานทำสีใหม่นะครับ เครื่องเกียร์ดีระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ รถจดทะเบียนปี 54 ตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับ จากราคา 295,000 บาท ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยครับว่าผมลดราคาแล้วลดราคาอีกนะครับ ยังไม่ออกนะครับ ให้ราคาสุดท้ายเลยคันนี้ เอาไปที่ราคา 270,000 บาทนะครับ คันนี้ 270,000 บาทนะครับ ราคาว้าวๆเลยนะครับ ยาง 4 เส้นด้วยนะครับ ยางใหม่ 4 เส้นสภาพยางก็คุ้มนะครับ จากราคา 295 ไปเปิดขายที่วังสามหมอราคา 320,000 นะครับ ลดลงมาอยู่นานนะครับ 2-3 เดือนแล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะปล่อยออกนะครับ ก็ขายราคาแบบออกไวเลย ไม่รวมส่งไม่รวมโอนกรรมสิทธิ์นะครับ รถมีเล่มทะเบียนครบนะครับ เหลือราคาแค่ 270,000 บาทนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้รถปี 63 นะครับ เป็นยันม่านะครับ YM นะครับ รุ่น 351A นะครับ เป็นหัวแมงมอสครับ รถรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้น่าใช้นะครับ อีกหนึ่งรุ่น ตัวนี้จักบาทก็ 439,000 บาทนะครับ วันนี้เอาไปเลยครับ ราคา 400,000 บาทถ้วนนะครับคันนี้นะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ ราคาตามท้องตลาดขายกันอยู่ทั่วไปนะครับ ตอนนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 400,000 ไปปลายๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ YM 351นะครับ151แรงครับ เป็นรถที่น่าใช้นะครับ ผมขายยันม่า49 แรงเมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วราคาก็เฉียดขึ้นมา 400,000 แล้วนะครับ วันนี้ก็ถือว่าราคารถแบบจุกๆหนักๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้รถสีเดิมเก็บแค่สีคันล่างนะครับ จัดโปรโมชั่นนะครับ ช่วยยอดสาขาสมเด็จนะครับสาขาสมเด็จก็จะไปดูราคาแล้วก็จะมาลงขาย ราคานี้ก็คือหมดแล้วหมดเลยนะครับ ต้องบอกว่ามาจากคลิปที่นัดมาจัดโปรนะครับ ถ้าสาขาสมเด็จรีวิวขายก็จะรีวิวขายในราคาเดิมนะครับ ราคาปกติมาดูอุปกรณ์ต่อพ่วงกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นผาน4นะครับ ผานบุกเบิกของนาซานะครับ รับประกัน6 เดือนครับ ราคาไม่รวมส่งนะครับ ราคาไม่รวมส่งจากราคา 40,000 บาทนะครับ เหลือ 38,000 นะครับ ตัวนี้เหลือ 38,000 บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ ผานพวนนะครับสโตล่านะครับ ตัวนี้จะเป็นผานพวนใบ24 นิ้วนะครับ จากราคา 41,000 บาทนะครับ อันนี้ปรับลดราคาเหลือ 38,000 นะครับ 38,000 เหมือนกันลดไปอีก 3,000 ครับ มารับเองนะ มารับเองนะครับผานพวนใบ22นะครับ จากราคา 35,500 บาทนะครับ ปรับลดเหลือ 34,000 บาทนะครับผานพวน 522 นะครับ ใส่รถ 36 รถ 40 นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น กระบะนั่งปลูกมันนะครับเมตร90นะครับ จากราคา 14,500 นะครับ จัดโปรให้เหลือ 12,000 บาทนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยมีตัวเดียวนะครับ ที่สาขาสมเด็จนะครับลดไปเลย 2,500 นะครับ มารับเองนะครับ อย่าต่อรองอีกนะครับ ราคานี้ก็คือจบในราคานี้นะครับ จบในราคานี้เลยนะครับ อ่ะถังปุ๋ยนาซ่านะครับ เหลือ2ตัว นะครับ ใส่รถรุ่น B ครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าทำรุ่นนะครับ ใส่รถรุ่น B นะครับ จากราคา 35,000 เหลือ 32,000นะครับ รับเองนะครับ จัดให้หนักๆนะครับ วันนี้จัดให้หนักๆโละออกให้หนักๆเลยนะครับ หางตัดหญ้าครับช่วงนี้ฝนตกนะครับ อันนี้เป็นขนาด1เมตร20เปิดฝาหลังได้นะครับ รับประกัน 6 เดือนนะครับ รวมเติมน้ำมันหัวเกียร์ให้ แต่ว่าไม่รวมส่งนะครับ ราคาจาก 28,500 นะครับ วันนี้ ให้มารับเองนะครับ เหลือแค่ 25,000นะครับลดหนักๆไปเลยเหลือ 25,000ตัวนี้เมตร20 KPD ครับ จาก 25,500 นะครับ ตัวนี้เหลือ 23,000นะครับ มารับเองนะครับ1เมตร20นะครับ ใส่ตั้งแต่ 3640 นะครับ1เมตร40บ้างครับ ใส่ตั้งแต่รถ 45 แรงม้าไปถึง 51 แรงม้านะครับ รับประกัน 6 เดือนครับของ KPD ราคา 26,500 นะครับ มารับเองเหลือ 24,000 บาทนะครับ ตัวนี้ ตัวตัดหญ้าเมตร4ของสยามครับ หัวเกียร์ใหญ่ รับประกัน 6 เดือนครับ สกีปรับได้ 2 ระดับ จากราคา 28,500 ครับ ตัวนี้ เอาไป 25,000นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ เฉพาะสาขาสมเด็จเท่านั้นนะครับ เฉพาะของสาขาสมเด็จเท่านั้นนะครับ ไปเอาที่วังสามหมอก็ไม่ได้นะครับ ราคานี้ก็คือเฉพาะสินค้าที่วางขายอยู่ที่สาขาสมเด็จ มีโรตารี่มือสองตัวหนึ่งครับเมตร8มียอยให้พร้อมนะครับ RX 182F นะครับ จากราคา 35,000นะครับ วันนี้เอาไปเลย 32,000 บาทนะครับ มารับเองนะ 32,000 บาท ลดจุกๆเลย เครื่องปลูกอ้อย จากราคา 73,000วันนี้เอาไป 69,000ลดให้นะครับ 69,000ของใหม่มือหนึ่งนะครับ ไม่รวมจัดส่งนะครับ ไม่รวมจัดส่งนะครับ ของใหม่ๆพร้อมใช้นะครับ ใส่พวก MU4950 นะครับ ได้พวกนี้นะครับ สบายๆเลยนะครับ ใครที่หารถไว้ปลูกอ้อย โรตารี่ฟาร์มเทคเหลือแค่นี้นะครับเมตร6จากราคา 49,500 นะครับ มารับเองเอาไปเลยครับ 47,000 บาทนะครับ 47,000 บาท เมตร8 จากตัวนี้เมตรแปดเป็นรุ่นใหม่เนาะ อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับเกณฑ์3นะครับก็ยังเป็นราคาเดิมเนาะ 59,500 นะครับก็ยังขายราคาเดิมมารับเองก็ จัดโปรส่วนลดให้ 3,000 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ2 เมตร 20ก็มีนะครับราคาอยู่ที่ 79,500 ครับเกณฑ์3นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับสปริง4ขา สปริง4ขาหัวเกียร์ใหญ่นะครับมีหัวรูระบายให้พร้อมนะครับ 79,000 ครับ ผมให้ราคาเดิมนะครับ 77,500 นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ รถใหม่นะครับตัวนี้เป็นรถใหม่เป็นรถตักของค่าย FM World นะครับ ติดตั้งตักนะครับของช่างเหน่งเกษตรโชคชัยโคราชนะครับ เล่มทะเบียนครบนะครับจากราคา 490,000 นะครับ เอาไปเลยในราคา 450,000 รถหนักๆเลยนะครับให้ไปเลยครับหนักๆเลยนะครับรถจุกๆเลยรถใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับตัวนี้นะครับชุดตักนะครับมูลค่าของตักนี่อยู่ที่ 130,000 นะครับตักใหม่ๆนะครับตักขนาด กี่คิววุ้นี่นะครับวัวไม่ขายนะครับวัวไม่ขายวัวมาตัดหญ้าให้วัวไม่ขายนะครับชุดตักมีถังถ่วงด้วยนะครับ FM World ชอบอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ดาวไม่ได้นะครับตัวนี้ผมตัดสดมานะครับก็ขายเป็นเงินสดนะครับ 450,000 นะครับสำหรับตัวนี้เงินสดนะครับพร้อมกับชุดตักนะครับชุดตักใหม่ของช่างหนึ่ง อ่ะนี่ครับดาวได้คันนี้ 200,000 นะครับรถเกี่ยว FM World ตู้แอร์นะครับวางดาว 200,000 ส่งงวดด้วยเดือนละ 2,000 กว่าบาทนะครับ สาลี่ ขายราคาทุนเนาะเอาราคาทุนเนาะ เอาไปเลยครับ 40,000 นะครับสาลี่6ล้อ รับน้ำหนักประมาณ5ตันนะครับรุ่น M ได้ รุ่น50ลากได้ครับตัวนี้ยกดัมไม่ได้นะ ยกดัมไม่ได้เป็นเพลารถ6ล้อครับเพลาเอล นะครับจาก 50,000 ลดเหลือ 40,000 นะครับรับกลับเอง นะครับไม่รวมส่ง รถเกี่ยวข้าว ตัวนี้ เป็น DC 70G ปี58นะครับ เกียวดันนะครับเป็นเกียวดันแล้วนะครับ รถใช้งานได้ปกตินะครับจอดนานค้างปีนะครับ จากราคา อันนี้เท่าไหร่นะ 200,000 เอาไป 250,000 โละไปเลยนะครับจากราคาประมาณ 300,000 กว่าบาทนี่แหละโละไปเลย 250,000 อยู่นานแล้วนะครับก็จะปล่อยออกนะครับราคานะครับทุกราคานะครับผมต้องเน้นย้ำนะครับนัดไม่รวมค่าจัดส่งนะครับไม่รวมค่าโอนกรรมสิทธิ์นะครับรถมีเล่มพร้อมทุกคันนะครับยกเว้นคันอิซกิแค่คันเดียวนะครับสนใจนะครับเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะครับเฉพาะคนที่ติดตามในคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube หรือว่า TikTok นะครับสินค้านะครับบอกเลยว่ามีจำนวนจำกัดนะครับขอให้โทรเช็คก่อนนะครับที่เบอร์ 091 861 1191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063 313 0447 ถ้าลูกค้าไม่ได้ดูคลิปนี้มาแล้วมาถามที่หน้าร้านนะครับมันจะเป็นราคาเดิมนะครับใช้โค้ดส่วนลดนะครับของคลิปนี้แคปหน้าจอไว้เลยนะครับใช้โค้ดส่วนลดโปรโมชั่นอะไรนะ1 วันที่ 1 เดือน 9 2566เป็นเดือนกันยานะครับ วันนี้นะครับ ก็สนใจติดต่อสอบถามมาครับที่ 0918611191 นะครับ หรือ add ไลน์นะครับที่แอดมินสาวสวยได้นะครับ เจ๊จะตอบเองนะครับ ที่ไลน์ ID ไลน์เบอร์โทร 063 นะครับ 3130447 ไลน์นี้ add ง่ายสุดครับ แล้วก็จะมีแอดมินคอยตอบบริการให้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าไลน์หานัดอาจจะไลน์ไม่ค่อยขึ้น อาจจะไม่ค่อยได้ตอบนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ 0918611191 นะครับ ขอบคุณครับ